ทำไมถึงแบบมาร่วมจอยกับเราในฐานะเป็นไรเดอร์เนอะน่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งเนอะใช่ไหมคะ
ใช่ฮะใช่ครั้งแรก
แล้วก็ได้ลองไส้กรอก CP แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็เป็นเป็นไส้กรอกที่ดีครับอย่างที่บอกก็คือแบบโปรตีนเน้นๆอะไรเงี้ยทำจากเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับก็ดีผมว่าเหมาะกับสำหรับคนที่ รีบผมว่ายุคใหม่เนี่ยคนค่อนข้างรีบกับแข่งขันกับเวลามากพอสมควรเงี้ยแล้วพออะไรที่มันสะดวกสบายแล้วก็แบบกินง่ายๆแล้วก็มีคุณภาพก็ค่อนข้างตอบโจทย์คนสมัยนี้มากๆเลย
วันนี้เราเป็น
อ่ะ
ไรเดอร์ที่นำทัพรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะ <laughs> ว่าขับรถ เป็นไรเดอร์นำทัพกับพี่ๆไรเดอร์อีก เก้าสิบ กว่าชีวิตนะฮะแล้วเราก็รวมเป็น หนึ่งร้อย ใช่ไหมรวมเราด้วยครับก็ยิ่งใหญ่ครับมันมันอลังมากนะผมยังงงเลยว่าขับในถนนแล้วไม่แตกแถวได้ยังไงแต่อยากเห็นเหมือนกันนะ
โอเคท่านอื่นท่านพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ
อ่ะซีรีส์เราเนาะคนรักรุ่นพี่หยิ่นจ๋าติดเทรนด์ตลอดกระแสดีมาก
ครับ
อ่ะ
ครับผม
ยังไงบ้างเอ่ยรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ก็รู้สึกดีครับในในแง่ของของนักแสดงเนาะก็รู้สึกว่ามันมันค่อนข้างที่จะภูมิใจที่คนอินไปกับการที่เราแสดงขึ้นอะไรเงี้ยก็มีกระแสตอบรับเขาก็ชมว่าเฮ้ยเล่นเล่นดีขึ้นกว่าแบบภาคก่อนๆนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกอ่ะผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างประสบในแง่ของนักแสดงก็ดีใจครับที่แฟนๆชอบแล้วก็ผลงานออกมาแบบหลายคนพอใจ
อืมได้เห็นภาพตัวเองในในใน part นี้เห็นถึงความพัฒนาตัวเองขนาดไหนเขายิน
เออ
ก็ก็ก็เห็นนะหรือแบบคือปกติอะผมดูตัวเองแล้วก็จะมีความตลกกับตัวเองอะไรเงี้ยแต่พอนี้ด้วยแบบตัดต่อด้วย ด้วยตัดต่อด้วยอะไรด้วยก็อาจจะรู้สึกว่า เออมันมันทำให้เรากลับไปอินอินได้ด้วยอ่ะแม้แม้ตัวเองเล่นก็ยังอินก็คงคงคนอื่นก็น่าจะชอบเหมือนกันคิดว่านะเข้าข้างตัวตัวเองหรือเปล่า
<laughs> เออกับพี่วอได้คุยไหมครับแบบว่าซีรีส์เราปัง อีกครั้งหนึ่ง
ก็ก็คุยกันอยู่เรื่อยๆครับก็นั่นแหละผมว่าเขาก็ดีใจคล้ายๆผมเหมือนกันแบบเขาเออไลน์นั้นน่าจะยิ่งชอบในแง่ของการแสดงและยิ่งชอบถ้าเกิดมีคนมาชมว่าเออเราเล่นเก่งเล่นอะไรเงี้ยเขาก็จะยิ่งแบบใจฟูขึ้นไปอีก
อืมแต่เราก็เช็ค feed ตลอดเลยใช่ไหมครับเวลาซีรีส์ on
ก็เรื่อยๆครับเช็คอยู่เรื่อยๆครับ
เออ เออเห็นมีคนแบบตัดคลิปแบบเป็นบางช่วงที่เรื่องว่าที่สี่ ที่ที่เลขที่อะไรนะสี่นะเอามาแบบเออเป็นในทวิตเตอร์เยอะเลยเห็นไหม
อ๋อ เห็นนะเห็น
เออ
จริงๆมันเป็นมุกที่น่ารักมากนะผมผมก็รู้สึกว่ามันเออมันมันเป็นกิมมิคในในความเครียดของเรื่องอะไรเงี้ยแล้วมันมีมุกเล็กๆเข้ามาผสมก็ก็ดีใจที่เขาไม่ตัดทิ้งแล้วเอามาใช้ใช่ก็ก็น่ารักดีครับ
เออ เออ มันเป็นภาษาอีสานใช่ไหมเลย
ใช่แต่ว่ามันมัน peak ตรงที่พี่บอเขาเขา native เขาไม่ได้ native หรอกแต่เขาแค่รู้จักคำนี้แต่เขาต้องมาเล่นเป็นคนที่ไม่รู้ส่วนผมมันไม่รู้จักคำนี้แต่ผมต้องแบบ
ที่ไม่รู้จัก
อะไรเงี้ยก็ก็แปลกใหม่เนี่ย
อืม อ่ามี แต่นอกจาก
อยากจะให้พูดสามคำสี่คำห้าคำแล้วแต่สำหรับไส้กรอก CP ให้แฟนๆติดตาม เชิญค่ะ
สามคำสี่คำห้าคำ
ได้หมดแล้วแต่หนูเลยเพราะเมื่อกี้นี้มาแล้วอะไรนะกล้ามโตอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
กำโต
น้อง
เออ
ด้วยเหรอฮะ
แบงค์น้องแบงค์เมื่อกี้นี้
กรอบกล้ามโต
อ๋อ
เออ เราอย่าไปยอมค่ะ
เอาของพี่ยินอะไรคะ
ไส้กรอกซีพีกินดีทุกเช้าครับ
โอ้
สโลแกนแพ็ค
อ่ะขออีกทีขออีกที
ไส้กรอกซีพีกินดีทุกเช้านะครับกล้ามโตด้วยครับบางคนเออแล้วก็ดีฮะนั่นแหละฮะ
เออ
แล้วช่วงนี้เรากล้ามโตไหมคะ
อ่าเรากล้ามโตไหมช่วงนี้
ไหนทำท่าให้ดูหน่อยกล้ามโตหรือเปล่า
เออ
เขินนะ
เอ
เออ
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวเราไม่ไม่ดู
แต่แต่เหมือนก็เห็นแบบฟิตฟิตอยู่เนาะในไอจีเออ
ในในซีรีส์มีอะตอนนี้ฟีบหมดแล้วฮะ
จริงเหรอเออหลายคนแบบโฟกัสรูปที่ถ่ายกับพี่พี่พี่หยิ่นพี่วออ่ะ
ตอนนี้ฟีบหมดแล้ว รูปเก่า
เอออ๋อเหรอ
รูปเก่าช่วงซีรีส์เลย
แต่แต่ตอนนี้ยังไงพี่หยิ่นคือไม่มีเลยซิกแพคหรือเราแฟบไปเลยหรือเราจะฟิตให้มันมี
แฟบครับพอเอวผอมลงเลยแบบสไตลิสต์บ่นทุกวันแบบกินข้าวบ้างนะวัดไปไซส์เปลี่ยนตลอดเลย
โอ
อืมทำไมถึงผอมลงคะทำงานหนักเหรอคะเย็น
้ เออ
ช่วงนี้อยากทำงานครับ
เออ
มีความสุขกับการทำงานนะ
อืมไม่มีเวลาฟิตหุ่นเลยเหรอคะ
อาจจะมีแต่ก็ขี้เกียจด้วยครับแล้วก็เลยเอาข้ออ้างงานมาเกี่ยวข้อง
อ่ะ
เออ
แล้วก็บอกโอ้ยมันงานหนักแล้วเดี๋ยวค่อยออกแล้วกัน
ติดตามผลงานได้ที่ไหนได้บ้างจ๊ะ
เออ
อ่าก็ตอนนี้ก็มีที่ วี ที วี ครับซีรีส์คนรักรุ่นพี่ที่
อืม
on air อยู่ครับก็อีก ตอนนี้ตอนอะไรแล้วนะ ตอนห้ากำลังจะเริ่มหกครับ
หกแล้วหกเออหกเออ
ฝากฝากไว้ด้วยฮะตั้งแต่ตอนหกอีกอีกสี่อีกสี่ตอนก็จบแล้วฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีมี YouTube ที่ช่องที่ทำอยู่เรื่อยๆก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ไอจีส่วนตัวมีไหมจ๊ะเผื่อจะกดไลค์กดแชร์
อ่ามีมีมี มี ไอ จี ด้วยนะครับฝากติดตาม ไอ จี ผมด้วยครับ
โอเค
โอเคค่
โอเค
ค่ะถ่าย
ะ
ครับขอบคุณครับ
รูปค่ะ